Cobblemon เป็นสิ่งที่ผมไม่ได้เล่นมานานมาก เพราะว่ามันไม่ค่อยอัปเดต แต่ตอนนี้ Cobblemon ได้อัปเดต 1.6 มาแล้ว ซึ่งผมบอกเลยว่าอัปเดตนี้โคตรเจ๋ง มีทั้งตกปลาและอื่นๆอีกมากมาย วันนี้เราจะทำการกลับมาเล่นซีรีส์ Cobblemon สุดเจ๋งของเรากัน คลิปวันนี้เป็นไง กับ Cobblemon part แรกไปดูกันเลยครับ ช่วยท้ายเสียงอาจจะโง่หน่อยนะครับ เพราะว่าไมค์มันหันหลังอัตโนมัติก็ไปดูเลยครับ เอานะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้ผมเป็น2 time อีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราทำการเล่น Cobblemon นะครับ เพราะ Cobblemon อัปเดตใหม่มาแล้วนะครับ เราทำการเริ่มเอาชีวิตรอด Cobblemon กันอีกรอบหนึ่งนะครับภารกิจของเราคือจับเทพให้ครบ และปราบผู้เล่นที่อยากจะมา battle กับผมให้ได้นะครับ ซึ่งผมคิดว่า part นี้นะครับเราอาจจะเล่นกันทั้งหมดประมาณ 10 กว่า part ในการจบนะครับ โอเคมาเริ่มมาเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นเรามีกล่องตรงนี้นะครับให้เราเก็บของ ซึ่งของในกล่องนี้ก็จะมีแบบอะไรเนี่ยบอลเยอะแยะเต็มหมดเลยนะครับ นี่มีบอลแล้วก็มีแบบบอลปกตินะครับเวอร์เดนมอนนะครับ ซึ่งบอกว่าอัปเดตนี้เป็นอัปเดตที่ผมมองว่าเจ๋งมากๆนะครับทุกคน ผมไม่รู้จะพูดไงแต่ว่ามันเจ๋งจริงนะฮะ ก่อนอื่นเราตัดไม้กันดีกว่านะครับ โอเค เลือกโปเกมอน starter ดีกว่าครับ โปเกมอน starter ของผมนะครับ ผมมองว่าคือรอบก่อนเราเลือกนั้นมาแล้วใช่ไหมเราคือแบบหลายรอบเราจะแบบชอบเลือกโปเกมอนที่มันแบบที่มันดูแบบธรรมดาธรรมดานะครับ แต่วันนี้นะครับผมมองว่าเราจะเลือกโปเกมอนที่คนน่าจะเล่นกันน้อย หรือเปล่าไม่รู้นะครับนั่นคือพจมะนั่นเองนะฮะ มาเลยพจมะ โอเคครับมาเราจะลองสู้ battle ก่อนดีกว่านะครับกับโปเกมอนตัวนี้นะครับโอทาจินะครับพจมะแน่นอนว่าท่าของเรานะครับจะมีฟองนะครับหรือว่า bubble นะครับแล้วก็ปืนฉีดน้ำธรรมดานะครับซึ่งแน่นอนว่าผมมองว่าเราน่าจะมีโอกาสชนะเจ้าตัวนี้ได้นะครับโอ้มันชาร์จเฉยอ่ะลองสู้ดูก่อนครับนี่เป็นไงก็แรงอยู่อโด อันนี้มันก็เพิ่มพลังป้องกันอีกเดือนเลยครับน่าจะเป็นพลังป้องกันปกตินะครับแต่ของเราเป็นโจมตีแบบ Special Attack นะฮะมันเลยไม่ลดนะประมาณนั้น อันนี้ก็เพิ่มพลังป้องกันปกติของเราเป็น Special Attack ไง นี่เป็นไง ชนะแล้วแบบง่ายๆนะครับ เป็นไง เรียกว่าโปเกมอนน้ำผมนี่มันก็ใช่ย่อยนะ ก็ถือว่าเก่งอยู่ เก่งอยู่ คือเราสามารถที่จะให้โปเกมอนของเรา battle แล้วเราก็ไปนั่งขุดแร่รอได้นะครับ เป็นไง สบายปะคือแบบไม่ต้องซีเรียสอะไรมากเลยครับ เดี๋ยวผมไปตัดไม้รอเนี่ย ปล่อยโปเกมอน battle กันไป โอ้ยโปเกมอนผมก็ตายอีก ซึ่งก็แน่นอนว่าตอนนี้นะครับเราสามารถมี quest ให้ทำด้วยนะครับ ซึ่งภารกิจของเราคือทำ quest พวกนี้สำเร็จเสร็จสมบูรณ์นะครับ เนี่ยคุณดูนี่มี quest เยอะมาก quest จับเทพ quest evo quest ผจญภัย แล้วก็ quest อื่นอีกมากมายนะครับ คุณดูคุณดู เห็นไง นี่เป็น quest ต่างๆนะครับที่เราจะไปที่จะต้องทำนะครับผมนะโอเค เราจะเริ่มจาก quest ปกติก่อนเลยแล้วกันนะครับมาเมื่อเรา quest ปกติเสร็จได้โปเกมอนบอลมา10 ลูกนะครับต่อไปต้องทำการจับโปเกมอน2ตัวนะครับถึงจะได้ Super Ball มาหรือว่า Great Ball นั่นเองนะฮะอันนี้เป็นอะไรเนี่ย Bug Catcher Lobby โอ้มันน่าจะโอ้ยอ๋อมันอยากสู้มันอยากท้าสู้ผมได้เหรอแล้วคือแบบไอ้คาร์ไม้กระดานเนี่ยมันบังผมมากเลยผมพูดตรงๆนะโอ้โหศัตรูโปเกมอนนี่คือเวลเยอะมากนะครับแต่ไม่เป็นไรเป็นแค่คาตาปี้เนาะคาตาปี้มันก็แบบไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะสำหรับผมมาปืนฉีดน้ำรัวๆครับผมว่าปืนฉีดน้ำถ้า Water Gun เนี่ยเป็นท่าที่แรงสุดแล้วสำหรับโปจมะผมตอนนี้โอ้ยแต่เจ็บเหลือเกินโปจมะกูเนี่ยไปอีกสักรอบ โอ้โหบัตเตอร์ฟรีมาผมว่าตอนนี้ต้องหนีว่ะต้องยอมแพ้ว่ะทุกคนยอมแพ้ครับไม่งั้นโปจมะผมน่าจะดองขี้แน่ๆครับคือตอนนี้ผมไม่รู้ว่าใน mod เนี้ยมันมีโปเกมอน center หรือเปล่านะเพราะถ้าเกิดมันไม่มีเนี่ยวิธีการที่ผมจะฮิวได้นี่คือแทบจะไม่รู้ว่าทำยังไงเลยนะครับมาผมเก็บนี่ก่อนแล้วกันนะครับ Apricorn คือผมว่าตอนนี้เราต้องเก็บให้มันครบสีอ่ะมันจะได้แบบอย่างน้อยก็คือมีที่เตรียมทำ apricorn สำหรับเราอะเนาะง่ายดีนะครับประมาณนั้นแต่ตัดไม้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ตอนเริ่มเกมที่ผมนี่ไม่มีเลยที่แน่วันนี้ผมอยากจะทำเป็นแบบว่าฟาร์ม apricorn ที่สำเร็จเสร็จสมบูรณ์นะครับแล้วก็หาพื้นที่แหล่งที่อยู่นะครับแหล่งที่อยู่ที่ผมมองว่ามันดีน่าจะเป็นพวกแบบว่าหมู่บ้านแหละผมว่าหมู่บ้านนี่แหละดีสุดแล้วนะครับโอเคครับข้างหน้าตรงนั้นจะมี biome plain อยู่นะครับคือ biome plain เก่าของเรานั่นเองนะฮะผมว่าเราน่าจะตั้งพื้นที่ถิ่นฐานแถวนี้ไหมแบบผมรู้สึกได้เลยว่าไปข้างหน้านี้น่าจะไม่ค่อยมีเลยแล้วนะครับแต่ข้อดีของ Cobblemon นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าโปเกมอนมันก็ฮิวได้เลยเนาะเครื่องฮิวผมต้องใช้ได้ทำใช้เพชรในการทำด้วยใช้น้ำตาแก๊สด้วยโอ้โหคือการกว่าจะทำที่ฮิวได้นี่มันลำบากเหลือเกินนะน้องลำบากไปปะเนี่ยเฮ้ยผมเจอโปเกมอน starter อีกตัวนึงครับแถวนี้ผมเจอโปเกมอน starter อีกตัวนึงครับแถวนี้ผมรู้สึกได้เลยว่าตัวนี้แหละต้องจับครับไม่จับไม่ได้อยู่ไหนวะเนี่ยมันมีขึ้นมาอยู่ใน map ครับแต่ผมหาไม่เจอนี่ไง อีกหนึ่งโปเกมอน starter ของเรานะครับนี่ฮิโนอาราชินะครับผมหรือว่าโปเกมอนเปนะครับโปเกมอนเปเด็กนั่นเองนะฮะพูดง่ายๆคือโปเกมอนเปนั่นเองนะฮะไหนโปเกมอนเปมาบนโปจามะพ่นน้ำใส่ผมว่า2ทีน่าจะเลือดแดงอยู่นะครับน่าจะพอจับได้นะครับ โอ้ยโดนไฟครับโปจามะโดนไฟแต่ไม่เป็นไรครับทำอะไรไม่ค่อยได้ นี่ไม่น่าตายครับเอ้าถึงเมื่อเราไม่เจอแหล่งบ้านแหล่งช่องกันนะครับเราก็สร้างบ้านตรงนี้ก็ได้นะจริงๆจะได้ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับมางั้นนี่แหละวิธีการสร้างบ้านผมก็เสิร์ฟผืนหมอนใบเหมือนเดิมครับ เสิร์ฟผืนหมอนใบโอ้โหท้อว่ะชีวิตมาเสิร์ฟผืนหมอนใบตามสไตล์คนเล่น Cobblemon ครับ พอได้อยู่คือถ้าเกิดผมจับแล้วจับมันได้เนี่ย เราก็จะพออ้าวจับได้ไหมเนี่ยไหน จับได้ไหมถ้าจับติดแล้วก็ชนะถ้าจับไม่ติดกูแพ้เพราะว่า speed เราด้อยกว่าครับน่าจับติดต่อไปนะครับผมคิดว่าเราควรที่จะไปตามหาอุปกรณ์ก่อนแล้วกันนะครับอุปกรณ์เหล็กอุปกรณ์อะไรอย่างนี้นะครับครับเดี๋ยวลงไปขุดหินกันดีกว่านะครับทุกคน เวล17ครับดวลเลยแล้วกันนะ ไปพจมะ ใช้ฟองเลยครับจริงๆเป็นคนทีเดียวตายอ่ะแต่ว่าแบบเอ้ยทีเดียวตายมารอบนี้เรียบร้อยชิซุบุเตะดองขี้ครับเวล15ครับตอนนี้ผมเรียนท่าจิกนี่แหละ เริ่มจะค่อยๆไล่เก็บเหล็กก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เรียบง่ายสุดนะครับคือเราต้องใช้เหล็กเยอะผมว่าตอนแรกๆอะนะ เพชรแถวนี้เยอะมากครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับเราจะได้ทำพวก enchant สักทีคือ part แรกก็เหมือนเดิมครับทำ enchant ทำอะไรที่มันแบบควรทำให้เรียบร้อยนะครับอ้าวโปเกมอนผมกลับมาจากหมดสติได้ตัวหนึ่งนะครับถือว่าดีแต่ก็แบบยังไม่เอากลับไปสู้ตอนนี้เดี๋ยวแบบเดี๋ยวมันเป็นลมอีกนะครับนี่ก็ซอมบี้ที่มีกระเป๋านะครับที่ถ้าเกิดผมฆ่าเขาได้เราจะได้กระเป๋ามานะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ OP มากโอเคได้กระเป๋ามาแล้วดีแล้วก็มีกระเป๋าติดตัวแล้วนะครับเป็นไงมีกระเป๋าติดตัวแล้วเว้ย กลับบ้านก่อนดีกว่าครับตอนนี้ทำอุปกรณ์ถ้าอุปกรณ์ ผมว่าเราได้ของมาเยอะพอสมควรนะครับผมว่าเรากลับบ้านกันดีกว่านะตอนนี้คืออุปกรณ์ของนี่คือแบบนี่ใช้ได้ครับเดี๋ยวนี้โปเกมอนหงอนโปเกมอนอะไรอย่างที่แบบให้พจมะสู้ได้นี่เยอะมากนะครับไม่ต้องแปลกใจ ฉะนั้นก็สู้ๆไปนะครับ โอเคครับข้างหน้าตรงนั้นมีม้าอยู่นะครับผมสิ่งที่เราต้องการเอาก็คือหนังม้านั่นเองนะฮะไก่เต็มเลยดี 2มา3กุ๊กกุ๊กมาเอาหนังม้ามาแล้วกันนะครับเราจะทำที่ enchant กันได้แล้วสักทีหนึ่งนะครับ1 2 3เรียบร้อยเอาไม่มีหนังม้าให้เหรอ ฮะอะไรเอ้ย NPC พเนจรทำไมอยู่นี่ NPC พเนจร แน่นอนครับเราก็ต้องโอเคครับแล้วตอนนี้นะครับเรามีผลโอรันนะครับเพราะว่ามีผลโอรันเนี่ยปอนอยู่ใกล้บ้านนะครับเราทำการเอาผลโอรันเนี่ยไปปลูกแถวต้นไม้แถวบ้านนะครับอย่างน้อยจะได้แบบฮิวโปเกมอนได้นะคือแบบอันเนี้ยคือผมมาสามารถที่จะเอาผลโอรันเนี่ยโชคดีนะที่มันบอกว่าไม่เกิดแถวบ้านตรงเนี้ยผมเลยสามารถเอาเจ้าผลเนี่ยทำการฮิวให้โปเกมอนของผมได้นะครับเนี่ยโอเคถือว่าแบบอย่างน้อยยังไม่มีที่ฮิวนะครับแต่เราก็ยังมีผลโอรันที่ spawn แล้วก็ออกลูกออกดอกแถวบ้านเรานะครับซึ่งทำให้เราสามารถนั่งฟาร์มโปเกมอนได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับก็ถือว่าดีครับ โอเคครับมานรกกันดีกว่านะครับตอนนี้ก็นรกนี่ก็เราต้องทำการตามหาแท่ง blaze นะครับ blaze rod นั่นเองนะฮะโอเคครับเจอแก๊สแล้วตอนนี้นะครับแก๊สก็โอ้โห หาวิธีการตีมันคืนก่อนแล้วกันนะครับตีคืนได้ไงดี ไม่ถึงเลยครับโอ้โหโคตรท้อเฮ้ยมีตัวโปเกมอนถือกล่องเพลงเหรอวะเฮ้ยหมูกล่องเพลงไอ้น้องหมูกล่องเพลงฮีโร่บายด้วยโคตรเท่อะ นี่ไงเรียบร้อยครับอยากได้หมูอะอยากได้หมูกล่องเพลงพอดี ไม้หมดมั้งมึงอะ นี่ไงไม่ยิงผมตีเองแล้วกันนะครับโอเคครับมาได้น้ำตาแก๊สมาหนึ่งนะครับถือว่าดี กลับบ้านดีกว่าครับน้ำตาแก๊สเราได้มาแล้วครับตอนนี้น้ำตาแก๊สมาแล้วนะครับแล้วก็ต่อไปต้องทำการตามหาสิ่งที่เรียกว่ายาคืนชีพนะครับซึ่งเราใช้ขวดน้ำผึ้งกับผลสมุนไพรคืนชีพนะครับซึ่งเราก็ต้องหาสมุนไพรคืนชีพให้เจอเนาะโหผจญภัยกันอีกยาวเนี่ยผมบอกเลยรู้กันเลยครับว่าวันนี้น่าจะมีแต่เรื่องผจญภัยนะครับไม่น่ามีอะไรมากนะฮะยกเว้นผจญภัยพูดตรงไปลองผจญภัยกันดูดีกว่านะครับตอนคืนด้วยผจญภัยมันเลยเดี๋ยวเราทำการวิ่งผจญภัยเพื่อตามหาทั้งตัวยาคืนชีพนะครับแล้วก็พวก apricorn ที่เหลือด้วยนะครับไปและนี่เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ผมจะทำการตามหาสมุนไพรตายเกิดนะครับนั่นคือ biome นี้แหละครับ biome ที่มีชื่อว่า Lush Cave และนี่คือสมุนไพรที่ผมตามหาสมุนไพรตายเกิดนั่นเองเรียบร้อยครับเราก็จะได้สมุนไพรตายเกิดมานะครับตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับนี่ไง Revival Herb 3 อันนะครับโอเค biome Lush Cave นะครับสมุนไพรตายเกิดต่อไปก็คือน้ำผึ้งใช่ไหมก่อนที่เราจะได้รับสิ่งที่เราต้องการกันมานะครับไปหาน้ำผึ้งกันดีกว่าต่อไปครับนำเจ้าสมุนไพรนี้มาเผานะครับผมทุกคนฮะมาถึงเวลาเผาเรียบร้อยเมื่อเผาเสร็จนะครับต่อไปที่ผมต้องตามหานะครับคือน้ำผึ้งนั่นเองนะฮะเราทำการสร้างเจ้า Beehive ปลอมขึ้นมานะครับซึ่งแน่นอนว่าจริงเราทำ bee nest ก็ได้เนาะเนี่ยเราเอา honeycomb นะครับก็คือต้องมีกรรไกรก่อนมากรรไกรมาครับถึงเวลาตามหาน้ำผึ้งก่อนแล้วกันนะครับเราจะได้เล็มขนน้ำผึ้งสักทีนึงนี่ตัดขนแกะก่อนเลยน้องเนี่ยไอ้ตัวนี้นับเป็นน้ำผึ้งได้ไหมคอมบีเนี่ยเฮ้ยทุกคนผมเดินมาเริ่มเจอนี่ครับเก๊กคงฮะเฮ้ยตัวนี้ผมมีบอลอยู่ไหมอะเอ้าบอลไม่มีสักลูกเลยเหรอเดี๋ยวผมขออนุญาต save ไว้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวลองกลับบ้านก่อนไปเอาบอลก่อนบอลที่บ้านอยู่แล้วบอลที่บ้านมีบอลที่บ้านพอมีหลายลูกอยู่ครับเดี๋ยวเรากลับมาที่ดีๆครับยังอยู่ไหมยังอยู่ครับเก๊กคงฮะทุกคนเฮ้ยผมจะปล่อยไปได้ไงครับเก๊กคงฮะมา tackle กันเลยครับตัวนี้ไหวไหมโอ้โหนะตกไปรอบเดียวตายเลยตัวผมนะครับดูดิ นี่ครับมาแพนกวินของผมนะครับ
ก็ต้องมีท่าจิกอย่างเดียวที่พอทำเกโคงะได้นะครับ ถ้าอื่นดูทำอะไรไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่โอ้โหขนาดจิกกูยังไม่ได้ผลเลยที่หายอ่ะจิกไม่ได้ผลนะลองกระแทกดูพาวนะครับหรือว่าเอาตัวชนดู เผื่อได้ผลอยู่ได้ไหมก็ได้นิดหน่อยโอ้โหท้อว่ะแล้วจับแล้วกันครับจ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 ับลองเอา Great Ball เลยแล้วกันครับเกโคงะทุกคน เฮ้ยไอ้นี่คลิปแคมเปียเรียมครับบอกว่าผมมาที่นี่เพื่อ โอ้โหร้อยคุณสำเร็จนะครับแต่กูรู้สึกไม่สำเร็จเลย
5 minutes later.
2 3เอ้า เกโคงะเรียบร้อยครับเราได้เกโคงะร่าง2มาแล้วนะครับธรรมดาตอนนี้เราก็ได้ตัวที่3แล้วนะครับเกโคงะร่าง2นั่นเองนะฮะ Oh my god Oh my god นี่แหละเอาว่ะวาซ่านเราได้ตัวดีๆมาอีกตัวนึงนะครับอันถือว่าเป็นเรื่องดีไปหาน้ำผึ้งกันต่อดีกว่าครับครับแถวนี้เรามีผึ้งอยู่ครับเราต้องดูว่าผึ้งมันจะบินกลับมาตรงไหนนะครับอันนี้ผึ้งอยู่แถวนี้ครับเราต้องดูว่ารังมันอยู่แถวไหนนะครับมันกำลังทำรังหรือเปล่าไม่ผมรู้สึกว่ามันผมตามผึ้งไปไม่เห็นว่ามันจะกลับบ้านมันเลยไหนบ้านมันวะ บ้านมึงอยู่เนี่ยเพื่อนไม่เป็นไรลองไปอีกรอบนึงครับลองปาดูติดเถอะ1 2 3ป๊อก my bro ไอ้นี่อะไรเนี่ย เรียบร้อยครับเราได้โซโลอาร์มาแล้วนะครับเป็นลูกน้องของโซโลอาร์นั่นเองนะครับ ครับมาเราทำการเก็บน้ำผึ้งกันดีกว่าครับน้ำผึ้งอันแรกอ่ะ ได้น้ำผึ้งมา1อันแล้วนะครับก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับน้ำผึ้งนะครับต่อไปเราทำการกลับบ้านดีกว่านะครับ home โอเคกลับมาบ้านแล้วครับต่อไปสิ่งที่เราทำก็คือเครื่องฮิลนะครับเครื่องฮิลในสุดผมมีเครื่องฮิลเขาสักทีหนึ่งนะครับใช้เพชร copper iron นะครับไปแล้วผมได้นี่มาด้วยนะครับคือ Yellow Apricot นะครับหรือว่า Apricot สีเหลืองนะครับซึ่งก็ทำให้เราสามารถทำ Ultra Ball ได้แล้วนะฮะซึ่งก็สบายเลยมี Ultra Ball เลยเว้ยไม่ต้องคิดอะไรมากครับก็บอลที่ต้องใช้หนักๆก็จะมี Ultra Ball กับ Dusk Ball นะครับแล้วก็ Sleep Ball Sleep Ball จริงก็ไม่ต้องใช้อะไรขนาดนั้นก็ได้นะ จริง Ultra Ball มันก็จับได้อยู่แล้วมันอยู่หมัดแล้วนะครับต่อไปเราทำการสร้างเจ้า Revive มาก่อนนะครับหน้า Revive ได้มาอันหนึ่งแล้วก็ทำการสร้างเป็นต้องใช้ Ghast Tear Ghast Tear น่าอยู่ในกระเป๋านี่นะโอเคครับถึงเวลาสร้างนี่กันแล้วนะครับ Healing Machine นะครับหรือว่าที่ฮิวโปเกมอนของเรานั่นเองนะครับก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์สำหรับการฮิวโปเกมอนนะครับต่อไปแต่ว่าต้องชาร์จก่อนนั่นเองนะฮะก่อนที่จะใช้ต่อไปผมทำการไปตามหา Apricorn ที่เหลือนะครับเพื่อเอามาปลูกนะครับ Apricorn นี่ก็ต้องอยู่ในป่านะครับแน่นอนว่าเราก็ต้องไล่ค้นหานะครับสิ่งที่เราต้องการนะครับนั่นคือเป็นลูกของหมด Apricorn นั่นเองนะฮะลูกมันก็หายากนิดนึงนะ มันก็ไม่ค่อย drop เท่าไหร่อ่ะมันก็โอกาส drop มันก็ hard hard อยู่อ่ะยากนิดนึงแต่มันก็ไม่ได้แปลว่าไม่มีโอกาส drop นะครับนี่ได้มาแล้วอันหนึ่งครับสีเขียวเรียบร้อยไปสีแดงนี่คือผมยังไม่มีเลยนะไอ้ลูก Apricorn สีแดงเนี่ยผมหวังว่าผมจะได้สีแดงจากต้นนี้นะครับถ้าเกิดได้มาก็คือสบายแล้วเพราะว่าตอนนี้ผมเหลือแค่สีแดงสีขาวแล้วก็สีชมพูนะครับโอเคครับตอนนี้เราได้ลูกของผลสีแดงมาแล้วนะครับ Red Apricorn ต่อไปเหลือสีชมพูกับสีขาวนะครับไปชูวับอุ้ยอันแรกได้เลยครับสีขาวโอเคไม่ต้องมีเลยแหละสีขาว easy มากเหลือสีสุดท้ายครับสีชมพูนะฮะอันนี้น่าจะแบบหาสุดๆน่าจะหายากต้นชมพูปั๊บปั๊บเอ้ยยังไม่ได้เลยเดี๋ยวเราทำการดักรอต้นนี้แล้วกันนะครับจนกว่าเราจะได้ Apricorn สีชมพูมานะครับซึ่งมันก็อย่างที่ทุกคนรู้กันมันก็ได้ยากระดับหนึ่งเนาะเนี่ยได้มาแล้วครับสีชมพูไปกลับบ้านครับเราทำการปลูกต้น Apricorn ที่เหลือแล้วกันนะครับ Apricorn ที่เหลือก็จะปลูกแบบว่าห่างกันนิดนึงแล้วกันนะฮะนี่ปึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อยครับประมาณนี้เราก็จะได้ต้น Apricorn มาทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับและความสามารถที่เจ๋งก็คือว่าตอนนี้ Apricorn มันสามารถที่แบบอัปเดตมานะครับคือเราสามารถเอาต้นเนี่ยปลูกกับใบมันได้เลยนะครับอย่างเช่นแบบผมเก็บมาใช่ไหมเก็บตอนที่ผมเก็บปุ๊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 บไล่เก็บมาผมได้นี่มาครับเป็น Apricorn sprout อีกอันนึงครับผมสามารถเอาวางอย่างนี้ได้เลยให้มันเป็น feel แบบต้นโกโก้อะซึ่งมันก็แบบ OP มากอะมันก็แบบก็คือผมสามารถทำเครื่องทำ Apricorn อัตโนมัติแบบได้แบบ easy ชิวๆเลยนะครับถ้าผมเก็บได้เยอะนะ ก็ฟาร์ม Apricorn เนาะสบายเลยนะครับรอบนี้โอเคครับเมื่อเราได้ Apricorn มาเยอะแยะแล้วนะครับต่อไปที่เราต้องทำนะครับก็คือว่าเราจะไปที่ต้องเอาทองไปเผานะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ผมต้องการสิ่งของที่เราอยากได้มานานแล้วนะครับนั่นก็คือ Ultra Ball นั่นเองนะครับในที่สุดเราก็จะทำ Ultra Ball ได้แล้วนะฮะทุกคนคิดดูดินี่ Ultra Ball ครับต้องใช้ทองนั่นเองนะครับรอแป๊บนึงนะโอเคครับแล้วก็สร้างเป็น Ultra Ball มาเลยนี่เรียบร้อยครับ Ultra Ball 24 ลูกโอเคครับแล้วก่อนที่เราจะจบคลิปนะครับคือตอนเนี้ยผมมันไม่สามารถที่จะฟาร์มเวลโปเกมอนเพิ่มได้นะครับคือโปเกมอนผมมันเวลตอนที่15ซึ่งเรื่องนี้ที่ผมจะฟาร์มเพิ่มได้ผมทำการตามหา gym leader นะครับหรือว่าคนดูแลยิมนั่นเองนะครับผมเพื่อทำการทำให้โปเกมอนผมเนี่ยอัพเลเวลได้นะครับก็คือต้องไปสู้กับยิมนั่นเองนะครับแต่ก่อนที่เราจะทำการตามหานะครับเราต้องมีสิ่งนี้ก่อนนะครับมันชื่อว่า trainer card นะครับหรือว่าการ์ดสำหรับเทรนเนอร์นะครับซึ่งเราจะไปที่จะต้อง craft มันขึ้นมาด้วย name tag แล้วก็อุปกรณ์ประมาณนี้นะครับ craft มาก่อนเลยนี่เราจะมีการ์ดสำหรับเทรนเนอร์มานะครับซึ่งเป็นการ์ดสำหรับแบบเทรนเนอร์ว่าตอนนี้เราผู้ท้าชิงหรือมีแบบโปเกมอนอะไรพวกนี้ไหมนะครับอุ้ยก่อนอื่นผมเจอโปเกมอนอีกตัวนึงครับปิกาจู ในที่สุดเราก็ได้เจอปิกาจูแล้วนะฮะก็ลองปาจับแบบโง่ๆไหมเผื่อมันติด เบอร์29เวลสูงอะปิกาจูถามจริงคือนั้นเป็นโปเกมอน6ตัวก่อนอะถึงไปสู้กับ gym leader นะครับมันจะอุ่นใจกว่าคุณ get ปะ อ้าวติดเฉยดีปิกาจูปานัดเดียวติดครับดีซึ่งตรงนี้มันก็จะบอกนะครับว่าเรามีโอกาสเจอ leader คนแรกที่ไหนนะครับผมคิดว่าใกล้สุดน่าจะเป็น Savannah Pressure นี่แหละตรงนี้แหละ Savannah Pressure นะครับก็คือเราต้องทำการรอเขาที่ Savannah Pressure นะครับโอเคครับ biome ตรงนี้นะครับจะมีโอกาสที่จะเจอกับเทรนเนอร์คนแรกนะครับหรือว่า gym leader คนแรกนั่นเองนะครับก็รอตรงแถวนี้แหละเดี๋ยวมันก็เกิดเองละมั้งโอเคครับตอนนี้ผมทำการ craft PC มานะครับเดี๋ยวเอา PC วางก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอโปเกมอนที่เวลมันเยอะเกินไปเก็บก่อนแล้วกันนะครับให้เหลือแค่พจมะก็พอแล้วนะครับเนื่องจากว่าที่ผมไปดูนะครับเหมือนว่าแบบไอ้พวกเทรนเนอร์อะไรพวกเนี้ยมันจะทำการสั่งสอนผมนะครับว่าถ้าเกิดพูดแบบแปลไทยตรงๆเลยก็คือว่าเวลมันยังน้อยอ่ะทำไมถึงมีโปเกมอนเวลเยอะอยู่ในตัววะมันก็ไม่เชื่อฟังได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนนี้ผมมีแค่พจมะผมว่าผมน่าจะพอถูไถกับเทรนเนอร์คนอื่นได้หรือเปล่านะครับหรือว่าเทรนเนอร์คนอื่นจะไม่ยอมให้ผมสู้ด้วยนะครับต้องลองเสี่ยง เนี่ยถ้าเกิดผมมีแค่พจมะเนี่ยเทรนเนอร์คนอื่นจะยอมสู้กับผมด้วยนะครับประมาณนี้ก็ถือว่าดีครับเทรนเนอร์คนอื่นก็จะยอมสู้ด้วยถ้าเกิดผมมีแค่แบบตัวโปเกมอนแค่ตัวเดียวไงหรือว่าโปเกมอนที่เวลแค่15
5 minutes later.
ครับเกิดแล้วครับผม gym leader ทาเคชินี่แหละผมต้องสู้กับทาเคชินี่แหละครับผมถึงจะสามารถอัพตัวเองได้มาทาเคชิมานี่เลยโอ้โหชิบเป่งละ โอ้ยมันตีผมทีเดียวเกือบตายถามจริงกินเลือดก่อนกินยาก่อนแป๊บนึงนะโอเคครับผมต้องเจอนี่แหละ gym leader ทาเคชิครับโอ้โหผมมีโปเกมอนแค่ตัวเดียวด้วยประเด็นคือกูมีแค่ตัวเดียวไอเวนกูจะเอาอะไรไปสู้นุ่ม นี่ไงผมตีทีเลือดมันก็ลดไปนิดเดียวแถมมีรีเลือดด้วยครับเรายัดเลือดให้โปเกมอนเราได้ไหมยัดได้อยู่โอ้ยัดได้แต่ก็โดนตีกลับอ่ะแป๊บเดียวเกือบตายโอ้โหแป๊บเดียวผมตายแล้วพูดตรงนะผมว่าเราต้องจับโปเกมอนเพิ่มครับโปเกมอนที่มันเวลแบบ15อย่างเงี้ยเอามาสู้อ่ะไม่งั้นแบบไม่น่าไหวนะครับนี่แหละตัวแรกครับไซดักเวล15ครับผมว่าตัวนี้น่าจะพอคุยกันได้อยู่ครับติดเถอะ โอ้เรียบร้อยครับโกดักเวล15ติดแล้วเรียบร้อยต้องฝากโปเกมอนน้ำมาเยอะผมว่าตอนนี้ไม่งั้นไม่สามารถสู้กับบล็อกได้แน่นอนครับกบน้อยเวล14นี่แหละ เรียบร้อยโอเคครับผมว่าเราน่าจะพอไหวกับทาเคชิอยู่ในระดับหนึ่งแล้วนะครับจากที่ผมคิดนะแค่นี้แค่ที่ผมคิดไม่ต้องเชื่อผมมากนะครับซึ่งก็ไหนทาเคชิมา ทาเคชิโอ้ตัวแรกผมโคตรเกลียดเลยตัวเนี้ยตัวนี้แบบไม่เคยเกลียดอะไรเท่านี้มาก่อนนะครับคือเจียวดูดเนี่ยความสามารถพิเศษของมันก็คือมันเหมือนว่ามันจะมีการตายปะ อุ้ยระเบิดตัวเองปะเนี่ย self-destruct โอเคครับระเบิดตัวเองใส่โปเกมอนผมเฉยเลยงงเลยแม่งระเบิดตัวเองไอ้บ้าตัวนี้น่าจะเร็วกว่าตัวผมนะครับว่าเลยเชียว กาดี้มันตัวนี้มันเร็วกว่าตัวผมอยู่แล้วอ่ะกาดี้หมาไฟอ่ะโอเค Water Pulse ไปครับ โอ้ยโดนไปดิโคตรเจ็บ attack เพิ่มโอ้โหทุกอย่างเพิ่มหมดเลยเนี่ย มา Water Pulse ครับผมหวังว่ามันน่าจะมึนๆนะไม่มึนเลยเหรอมีเบอร์รี่ติดตัวอีกรอบนึงไปโอ้ ฮิวยับเลยโอ้ยมึงฮิวเลยขนาดนี้เพื่อนไอ้นุ่มเฮ้ยมึงฮิวเลยขนาดนี้เนี่ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงฮิวเยอะไปเปล่านุ่ม โอ้ยตีโคตรแรงไอ้นุ่มว่าโคตรโกงแล้วไอ้ตัวนี้โกงแล้วไอ้นี่โกงผมแล้วไอ้นี่โกงผมแล้วโอเคครับตัวที่3มันน่าจะเป็นอีวาร์ปป่ะไม่ใช่อ่ะตัวที่3ไม่ใช่อีวาร์ครับแต่ว่าเป็นนกครับนกหินโอเค นกหินตัวนี้โคตรเกลียด มันเร็วด้วยนะประเด็นอะไม่ใช่เลย โอ้ยไหนตัวสุดท้ายครับโพลิแวกครับผมไม่รู้ว่ากบผมจะสู้ได้หรือเปล่านะไหวแล้วมั้งเอาจริง ไปกบน้อยเอ้ยกบไหวอยู่วะเอ้ามันทำอะไรอะติดคีครับมีเบอร์รี่อีกแล้วบ้านมึงไอ้เหี้ยที่บ้านพ่อมึงสะสมเบอร์รี่เหรอน้องไป นี่สักทีนึงไม่ตายว่ะอุ้ยเกือบตายเกือบตายเกือบตายขออีกเดียวครับโอ้ speed ลดด้วย โอ้มันเล่นท่า speed ลดด้วย เฮ้ยผมว่ามันก็ฉลาดนะจริงอะผมว่าเรามีอะไรที่พร้อมกว่าเดิมแล้วครับคือมันมีอะไรที่พร้อมเท่านี้แล้วนะครับนะที่แน่ตัวแรกเนี่ยผมจะทำการต้องเปลี่ยนตัวนะครับถ้าเกิดเอาตัวนี้ไปเล่นนี่ผมว่าเรามีโอกาสที่จะตายได้นะครับเอาตัวอะไรก่อนเอานี่ก่อนแล้วกันนะโพลีแวกเปิดก่อนด้วยโพลีแวกแล้วกันนะครับโอเคครับมาถึงเวลาเริ่มกันดีกว่านะครับตัวแรกผมต้องเปิดตัวด้วยโพลีแวกก่อนเลยนะครับไม่ต้องคิดเลยมาก แน่นอน Bubble ครับทีเดียวน่าเจ็บจี๊ดอยู่ป้าบเลือดมันเหลือ40นะครับถ้ามันไม่ระเบิดตัวเองผมว่ามันน่าจะรอดอยู่ไม่ระเบิดตัวเองว่ะดีแล้วไม่ระเบิดตัวเองดีแล้วโอเคครับต่อไปตัวที่2ครับ หมาไฟครับหมาจิ้งจอกไฟไปโพลีแวกผมนี่น่าจะเปิดรัวๆครับตอนนี้อุ้ยโดนไปดีท่าโคตรแรงไป Bubble อีกทีนึงครับ ป้าบเจ็บไปดิหนุ่ม โอเคฝั่งนั้นกินเบอร์รี่ครับเพิ่มพลังหน่อยแล้วก็ใช้ไฟใส่ผมครับและฝั่งผมก็มีเบอร์รี่ครับก็เพิ่มเลือดได้อยู่ Bubble ไปตอนนี้ฝั่งนู้นน่าจะแบบว่าฮิวรัวๆครับเนื่องจากว่าน่าจะสู้ไม่ได้น่าจะสู้ไม่น่าไหวเท่าไหร่ โดนฮิวไปอีกโอ้ยเจ็บอยู่นะเนี่ยไป Bubble เรียบร้อยครับจิ้งจอกมันตายแล้วตัวต่อไปครับตัวอะไรนี่แหละไอ้นกนี่แหละน่ารำคาญสุด น่ารำคาญสุดติ่ง ครับมันกินเบอร์รี่อีกแล้วครับมีเบอร์รี่ตลอดโอ้โหบูโดสครับท่านี้ทำให้ speed ผมลดซึ่งแน่นอนว่ารอบนี้ผมว่าน่าจะเป็นการตายของโพลีแวกแหละนะครับ โอ้โหตายจริงด้วยมาผมจะเอาตัวเป็ดมาใช้แล้วกันครับไซดักครับมาเทอร์เพาไปโอ้ย speed มันเหนือกว่าโกดักผมปะโกดักผมไม่ค่อยเป็นตัว speed เท่าไหร่นี่แต่ก็พอเคลียร์กันได้อยู่ ตัวต่อไปครับนี่แหละตัวบอสมาแล้วอีวาร์กผมว่าอีวาร์กเนี่ยตัวบอสแล้วนะกินเบอร์รี่ครับมากินเบอร์รี่ก่อนครับแล้วก็พ่นน้ำใส่อีวาร์ก สักรอบอีวาร์กมันดินหินนะเนาะคูณ4ไปดิรออะไรหนุ่มไป เรียบร้อยอีวาร์กเรียบร้อยครับตัวบอสมันสุดแล้วอีวาร์กเนี่ยชนะโอเค ครับตอนนี้เราก็ทำการอัพเลเวลของโปเกมอนผมเพิ่มได้แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเราก็ทำการเวลตอนนี้นะครับเราถึง21นะครับก็สามารถอัพเลเวลได้ถึง21แล้วนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเยี่ยมยอดนะครับ ก็คือตอนนี้ใช้โปเกมอนได้เกือบทุกตัวนะครับถ้าเกิดโปเกมอนไม่เกินเวลมันไม่เกิน21อ่ะแล้วก็ต้องแบบนั่งหาทีมกันใหม่เนาะเพราะว่าทีมเก่าๆนี่ก็คือเวลมันก็เกินบางตัวเกินบางตัวไม่เกินบางตัวนะครับก็เลยไม่ต้องแปลกใจมากนะฮะเฮ้ยอีวุย เรียบร้อยป๊อกสักทีโอ้โหก็จะป๊อกได้ตอนนี้คือเวลผมก็สามารถอัพโปเกมอนจนถึงเวล21ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ก่อนที่เราจบคลิปนี้นะครับผมจะทำการอัพโปเกมอนตัวหลังผมตัวนี้นะครับให้กลายเป็นเวลสัก22นะครับมันจะได้แบบว่าโปรหน่อยเนาะทุกคน โอ้ยโดนตีโคตรแรงไอ้หนุ่มตีแรงไปเปล่า นี่เวล16แล้วครับถึงเวลาอัพไปร่าง2อีโวมา เฮ้ยอีโวนี่ดูสวยป่ะเท่ป่ะเท่ป่ะ เพนกวินผม นี่ อีโวเป็นพลังพัฒนาลางสอง โคตรเท่ ธรรมดาที่ไหนเท่จัดนะครับแล้วก็เรียนท่าใหม่มานะครับนั่นคือ Metal Claw นะครับโอเค part แรกไปจบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับก็เจอกันใหม่ part หน้านะครับก็มีเรื่องระบบเลเวลกับเรื่องระบบอื่นๆที่มันยังมึนๆงงๆอยู่นะครับก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับเจอกันใหม่ part หน้า bye